วันนี้เนี่ยวันดี หลายอย่าง คือวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือน สิบหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันมหาปวารณา เราก็ได้ กล่าวคำปวารณาซึ่งกันและกันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย การปวารณา ซึ่งกันและกันนี่ ไม่ได้แค่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าเป็นอริยประเพณีเนี่ย ประเพณีของพระอริยเจ้า คือผู้ที่เข้ามาบวชแล้ว หวังทำพระนิพพานให้แจ้ง เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นชีวิตของฆราวาสมันคับแคบคือน่าอึดอัดเหมือนเราอยู่ในที่แคบงั้นมีแต่เครื่องกังวล มีแต่ปัญหามีแรงกดดัน แวดล้อมไปด้วยสิ่งที่ ทำให้ทุศีลได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็เลยมาบวชกัน เพื่อแสวงหาความบริสุทธิ์เติมความบริสุทธิ์ให้กับตัว ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ โดยมีเป้าหมายคือทำพระนิพพานให้แจ้ง จะขจัดกิเลสอาสวะ ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิตในสังสารวัฏให้มันหมดสิ้นไป ผู้บวชสมัยก่อนนะครับเป็นกันอย่างนี้ อย่างเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ใช่อกหักสมัครตนบนตัวกลัวภัยอะไรต่างๆพวกนั้นไม่ใช่ หรือบวชแก้บนเรื่องอะไรพวกนั้น แต่บวชก็มีวัตถุประสงค์จะเอาชนะกิเลส ที่มันย่ำยีอยู่ในใจ แล้วก็บังคับให้สร้างกรรมแล้วก็มีวิบาก วนเวียนกันอยู่ในสังสารวัฏ เมื่อฟังคำสอนของพระบรมศาสดาแล้วก็เกิดกุศลศรัทธา ออกจากฆราวาส เข้ามาบวช ปลดกังวลแล้วก็ปลอดกังวล จากชีวิตที่วุ่นวาย แล้วก็มาเติมความบริสุทธิ์กายวาจาใจกันทุกวันทุกคืน พอ วันสุดท้ายก่อนจะออกพรรษาเนี่ย ต่างก็มา ภาวนากัน ภาวนาเพื่อให้เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน คือสมัยก่อนถือว่า นักบวชเนี่ยเหมือนครอบครัวเดียวกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน บวชก่อนเป็นพี่บวชหลังเป็นน้อง ไม่ว่าจะมาจากวรรณะไหนชนชั้นไหน จะรวยจะจนจะหล่อจะขี้เหร่อ้วนผอมอะไรก็แล้วแต่ไม่คำนึงถึง เมื่อเข้ามาอยู่ในธรรมวินัยแล้วก็ เสมอกัน และให้นับอาวุโสพันเตเรียงกันไปอย่างนั้น เหมือนทะเลเป็นที่รวมของน้ำจากห้วยน้องคลองบึง พอไปในทะเลแล้วก็มีรสเดียวกัน เสมอกันไปหมด ดังนั้นเนี่ยต่างก็จะเป็นกัลยาณมิตรให้ซึ่งกันและกัน คอยชี้ขุมทรัพย์ แนะนำว่า สิ่งที่เห็นได้ยินหรือสงสัยเนี่ย ว่าท่านนั้นท่านนี้ ประพฤติปฏิบัติยังไม่ถูกต้องตามธรรมวินัย จะทำให้มันเนิ่นช้า หนทางพระนิพพานมันจะไกล ก็จะตักเตือนกันโดย ธรรมวินัย คือด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี เหมือน เศรษฐีชี้หนูตายนั่นแหละ หรือคนที่เห็นขุมทรัพย์แล้วก็ชี้ขุมทรัพย์ด้วยความรักและปรารถนาดี จะได้ให้ประพฤติปฏิบัติตัวปรับปรุง หรือมาพิจารณาตัวเองว่าเป็นอย่างที่เขาว่าไหม เขาเห็นเขาได้ยินแล้วก็สงสัยไหม ว่า ทำไม่ได้ ถูกต้องตามพระธรรมวินัย เขาจะไม่ขุ่นมัวกันละสมัยนั้น ไม่โกรธไม่ขุ่นมัว ทนต่อคำแนะนำซึ่งบางทีมันก็ไม่ตรงกับที่เราคิด คือรับฟัง คำแนะนำที่แตกต่างจากความคิดของตัวได้ แล้วเมื่อมาพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผลแล้วว่าเออ มันจริงนะ ตอนนั้นเราก็มัวเผลอทำงานกันเพลินไป เผลอไปพอเขาเตือนแล้วก็มาหยุด ใจเอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ให้มันเกิดดวงปัญญาแล้วก็มาพิจารณา เอาแสงสว่างแห่งปัญญานั้นมาส่องใจดู ตรวจตาดูกายดูวาจาดูใจ ถ้าบกพร่องก็แก้ไขเขาไม่ขุ่นมัวกันนะ แล้วก็ไปกราบขอบพระคุณ ผู้ที่แนะนำผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์กัน ก็ขอบพระคุณที่ได้แนะนำ เขาไม่ขุ่นมัวนะไม่ตามล่ากันเหมือนสมัยนี้นะ พอมีใครมาแนะนำมาบอกหน่อยแค่นั้นเอง มาบอกผู้ปกครองหน่อย พระเถระหน่อย แทนที่จะพิจารณาตัวเองเนี่ย มันดันไป ถามใครมาบอก คนไหน แหมมีอารมณ์อยากจะไป ศึกษา ว่าเขามาจาก ไหนชื่ออะไรนามสกุลอะไรตายแล้วจะไปไหนอะไรอย่างนั้น สมัยนั้นไม่อย่างนี้ ไม่ตามล่ากัน หยุดใจดูนิ่ง จริงหรือเปล่านะ ที่เขามาแนะนำเราถ้าไม่จริงก็แล้วไป จริงก็แก้ไข แล้วก็ขอบคุณก็แค่นั้นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็ ต่างก็แยกย้ายกันไปประพฤติปฏิบัติธรรม ตามป่าตามเขาตามห้วยหนองคลองบึงกัน ตามเรือนว่างโคนไม้ล้อมฟาง ที่ไหนเป็นสถานที่ลื่นลมก็จะแยกย้ายกัน ไปประพฤติปฏิบัติธรรมกัน เพื่อ ทำพระนิพพานให้แจ้งขจัดกิเลสอาสวะ ที่มีอยู่ในตัว ให้มันหมดสิ้นไป และการไปแสวงหาพระนิพพานตามป่าตามเขาห้วยหนองคลองบึงเนี่ยมันแตกต่างกับอยู่ในเมือง เพราะมันเป็นถิ่นทุรกันดาร ลำบาก อาจจะตายด้วยไข้ โรคภัยไข้เจ็บ จากคนพาล จากอมนุษย์ จากสัตว์ร้าย หรืออะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ภัยธรรมชาติฟ้าผ่า ไฟไหม้ป่าน้ำท่วมมั่งอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะนั้นการไปปฏิบัติธรรมสมัยก่อนก็เสี่ยงกัน ดังนั้นก่อนจะแยกย้ายกันไป แสวงหาหนทางปฏิบัติหาที่เลื่อนลมปฏิบัติธรรมกัน มาภาวนากันซะ แต่เห็นได้ยินสงสัยแล้วก็ ให้ตักเตือนกัน ทำให้ถูกต้องตามธรรมวินัย แม้แต่อย่างนี้ก็ยังเตือนกันเลย ก็ถูกต้องตามธรรมวินัยนะ แต่ว่ากระสันจะสึกโอ้โห ไม่อยากเป็นพระแล้วนะ เห็นมันมอบมอบแมบแมบเข้าใจก็น้อมไป ในฆราวาส อยากจะลาสิกขาโอ้ปฏิบัติธรรมะมีแต่มืดมีแต่เมื่อย เห็นก็ไม่ได้เห็นอะไร ญาติโยมมาเราเห็นก็มากกว่าเนี่ย พรั่งพร้อมไปด้วย กามคุณห้า ดูมารถเก๋งคันเบ้อเร่อ รูปร่างก็สวยสวยสดงดงาม ดูรู้สึกก็เป็นครอบครัวอบอุ่นกันนะ มีพ่อมีแม่มีลูก ไอ้พ่อกับแม่ไม่ค่อยสนใจอะไรสนใจลูกเขามากกว่า หรือเขานิมนต์ไปที่บ้าน ไปขบฉันภัตตาหาร ก็อยากจะทำบุญแล้วก็อยากจะฟังธรรม เราดันไปเห็นลูกสาวเขา เราเห็นทรัพย์สมบัติศฤงคารต่างๆเออ มันน่าสึกจังเลยเนี่ย เผื่อจะได้มีชีวิตอย่างนี้ แค่ได้ยินว่ากสันจะสึกนี่นะ ไปแล้ว พระ ผู้จะทำหน้าที่กัลยาณมิตรได้ยินซึ่งกันและกันไปเลยรีบไปก่อนเลย ถือเป็นเรื่องใหญ่เลย ถ้าจะตายจากชีวิตของสมณะถือเป็นเรื่องใหญ่ เป็นหน้าที่ของ พระทุกรูป จะต้องไป พูดไปคุยไปชี้โทษชี้ภัย ของชีวิตฆราวาส ภัยในวัฏสงสาร ชี้ให้เห็นอานิสงส์ของการ ออกจากกามการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี คอยเชียร์คอยให้กำลังใจ หรือฉุดห่างจากสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น แล้วมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ นี่นอกเหนือจากภาวนาเพื่อการนั้นบางทีอย่างนี้ก็ยังทำกันเลยนะ มาสมัยนี้เนี่ยมันแค่ รักษาธรรมเนียมปฏิบัติ แค่ว่าภาวนากันแล้ว ฟังก็มันก็จะรู้เรื่องอะไรเป็นภาษาบาลี บางพวกก็ไปเรียนเข้าเรียนแล้วก็รู้ตอนนั้นพอออกจากห้องก็ลืมกันอีกแล้วก็ไม่ไปทบทวน ก็เลยไม่รู้ว่าภาวนาแปลว่าอะไรกัน พอตักเตือนแนะนำเขาก็โกรธ ขุ่นมัวกัน แทนที่จะบุญเติมขึ้นใจใสขึ้น กลับเอาความขุ่นความขัดเคือง ความน้อยใจทิฏฐิมานะอะไรเกิดขึ้น มันก็ผิดพุทธประสงค์ คือผิดหลักวิชาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้สอนเอาไว้ เรามาบวชเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง สิ่งอะไรที่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ สิ่งนั้นพึงห่างไกล หรือเป็นอกุศลธรรมก็ให้ห่างไกลพระมีหน้าที่เติมความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ให้กับกายวาจาใจของเรา ตอนนั้นแหละ การบวชเป็นพระเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะจ๊ะ เลิศกว่าชีวิตทางโลกเยอะ ใครได้ผ่านชีวิตทางโลกมาแล้วแล้วมาบวช จะเห็นข้อแตกต่างกันได้อย่างชัดเจน แต่จะชัดเจนแจ่มแจ้งต่อเมื่อเข้าถึงธรรมนั่นแหละ จะเห็นว่าชีวิต ของฆราวาสมันคับแคบจริง ชีวิตของพระดูเหมือนคับแคบแต่กว้างขวาง คือมันเป็นอิสระ มันปลอดจากเครื่องกังวล ทุกอย่างเลย เมื่อกี้ก็ฟังดูว่า ผู้ที่ภาวนากันเรียงพรรษากัน ก็ล้วนแต่ พรรษาเพิ่มขึ้นสูงๆกันทั้งนั้น ทีนี้พอพรรษาสูงๆนี่เราก็ต้องหันมาพิจารณาตัวของเราแล้วล่ะ วันเวลาผ่านไปเราทำอะไรอยู่ แสวงหาหนทางพระนิพพานหรือเปล่า ชีวิตพระนี่ถ้าไม่แสวงหาพระนิพพาน หรือคุณงามความดี หรือศีลสมาธิปัญญา หรือศึกษาพระธรรมวินัย อยู่ยาก แต่ถ้าหากว่าได้ศึกษาแล้ว มันชุ่มฉ่ำอยู่ในหัวใจทุกวันทุกคืน ทุกเวลาเลย ก่อนจำวัดภาพสุดท้าย ก็มีแต่ดวงใสใสแสงสว่างองค์พระกายภายใน อย่างน้อยกว่าความรู้สึกที่ดี ที่วันนี้เรา มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ หลับก็เป็นสุข ถ้ามรณภาพคืนนั้นก็ไปดี ตอนเช้าตื่นจากจำวัดละ ใจก็ใส นึกถึงแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความบริสุทธิ์ ต่างจากใช้ชีวิตของฆราวาสนะ ตื่นมาก็ มีแต่เรื่อง ร้อนๆทั้งนั้นจะต้องไปทำมาหากินตะเกียกตะกายกัน ไปทำมาหากินแล้วทำมาหากินเนี่ยอย่านึกว่ามันหมูไม่ง่ายหรอก มันก็เหมือนนกเหมือนกาเหมือนอะไรต่างๆต้องไปต่อสู้กัน กว่าจะได้ทรัพย์มาหล่อเลี้ยงสังขารไม่ใช่ง่าย ลำบาก เหนื่อยกลางวันแล้วยังมาเหนื่อยกลางคืนอีก นึกถึงเวลา ไอ้ที่จะเหนื่อยงานกลางคืนอีก งานสร้างโลกนั่นแหละ แล้วภาพสุดท้ายมันจะไปเป็นอะไรยิ่งมีทีวี ทีวีที่มีแต่ภาพ ชวนให้ใจหมองๆ เกิดตายคืนนั้น ด้วยใจที่หมอง ก็ไปอบาย ถ้าไม่หมองไม่ใสก็ยังวนเวียนกันอยู่ ไอ้วนเวียนอยู่นี่ก็เสี่ยงเหมือนกัน เกิดครอบครัวเนี่ยไม่รู้จักหลักวิชาในการทำบุญ ไม่อุทิศบุญไปให้ไม่ว่าจะไปยืนบอกว่าทำเถอะนะพระผ่านมาบ้านมาแล้วเนี่ยใส่บาตรให้หน่อยอุทิศให้หน่อย เขาก็ไม่เห็นเขาก็ไม่ได้ยิน ไอ้ไม่เห็นไม่ได้ยินก็อันตราย เนี่ยอาศัยบุญใบบุญคนอื่นเขา เพราะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะไปอบายได้ ดังนั้นเนี่ยควรจะ ปิติและภาคภูมิใจ ในชีวิตสมณะกันนะจ๊ะ แล้วก็ใช้วันเวลา ในการเป็นพระเป็นเณรเนี่ยเติม บุญเติมบารมีเติมกุศลธรรม แสวงหามรรคผลนิพพานซึ่งอยู่ภายในตัวของเรา ให้ได้ทุกวันทุกคืนทุกเวลา แล้วก็ พยายามปกป้องอย่าให้สิ่งที่เป็นบาปอกุศล ข้าศึกต่อพรหมจรรย์เนี่ยอย่าให้มันแวบเข้ามาในใจ พยายามเอาชนะมันให้ได้ เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวมันก็ จะหมดเวลาแล้ว พรรษาก็ จะเพิ่มขึ้นมา เหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราได้ยินมาเพิ่มกันทุกปีทุกปีทุกปี เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย หลวงพ่อก็ สามสิบห้าพรรษาแล้ว เผลอไปเดียวเดียวสามสิบห้าพรรษา ไม่เคยเบื่อหน่ายเลย มีความสุขทุกวัน และยิ่งปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ทำหยุดทำนิ่ง ปล่อยกายเข้าไปสู่ภายในไปเรื่อยๆ โอ้ยยิ่งสนุกสนานทีเดียวแหละ ปล่อยหยุดในหยุดหยุดในหยุดหยุดในหยุด หยุดก็ไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็รู้เรื่องรู้ราวอะไรต่างๆเยอะแยะ หายสงสัยในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก เราหายสงสัย แม้มรรคผลนิพพานเนี่ย ก็หายสงสัยได้ แต่เป้าหมายเราไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นทางผ่าน ศึกษาดูว่าเขาทำกันอย่างไร ถึงจะไปสู่นิพพานถอดกาย นะดูกันไปอย่างนั้นสาวกันไปอย่างนั้น เหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ย วันนี้ครบหนึ่งร้อยสิบเก้าปีของท่านแล้วเนี่ย ท่านหยุดในหยุดตั้งแต่ที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียง มาศึกษามาค้นคว้ากัน ภายในพรรษาสาวไปเรื่อยๆหยุดเข้าไปเรื่อยๆมันก็ดำดิ่งเข้าไป คือไปในแนวดิ่งแต่ขยายรอบทิศสามร้อยหกสิบองศาไปเรื่อยๆกว้างออกไปเรื่อยๆ ความรู้ก็กว้างขวาง ตรวจตราดูว่า เออ ไอ้กิเลสก็มาหุ้มแล้วมันเป็นอย่างไร ตั้งแต่ขั้นหยาบ ทำไมถึง เรียกกันไม่เหมือนกันทั้งทั้งกิเลสตระกูลเดียวกัน ทำไมตั้งแต่โคตรภูถึงพระอนาคามีถึงเรียกสังโยชน์ ต่ำกว่านั้นเรียกกามราคานุสัยปฏิฆานุสัยวิชานุสัย แล้วลงมาก็ โลภะโทสะโมหะราคะโทสะโมหะ อ๋อมันหุ้มไม่เหมือนกัน นี่ตรวจตาก็ไปดูอย่างนั้นเลย หยาบมันหุ้มหยาบละเอียดก็หุ้มละเอียด หุ้มกันเข้าไป ไอ้ตรงหยาบมันหุ้มเคลือบเอิบอาบซึมซาบปนเป็นสวมซ้อนลายไส้ บังคับกายมนุษย์ทิพย์ผมรูปผม แต่จางลงมาเรื่อยๆ แต่พอถึงกายธรรมโคตภูมิมันไม่ได้หุ้มแล้วมันลอยไส้ ลอยกับโอ้ ตรงนี้ก็ต้องเรียกว่าสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสไล่เรื่อยกันไปเลยนะ สาวไปเรื่อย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  จนกระทั่งดูการบังเกิดขึ้นของพระอริยบุคคล การบังเกิดบังเกิดขึ้นของพระอรหันต์ การบังเกิดขึ้นของพระปัจเจกพุทธเจ้า การบังเกิดขึ้นของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรวจตาดู นิพพานถอดกาย สาวไปเรื่อยๆนิพพานถอดกายสาวสาวไปปล่อยกายไป ตั้งแต่ ตั้งแต่พระสมณโคดมพุทธเจ้าสาวไปเรื่อย จนกระทั่งไปถึงพระต้นนิพพานถอดกาย ตั้งแต่ละนิพพานก็สาวต่อไปอีก สาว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 ไปเรื่อย ไปสุดเลย อ้าวเลยก็นั้นเข้าไปอีกแล้ว สุดจากนั้นไป ไปถึงนิพพานไม่ถอดกายเอาสาวไปอีกโอ้สนุกกันใหญ่เลย เนี่ยตรวจตากันไปตลอดเลย จนกระทั่งนู่น เข้าสู่สมรภูมิรบ ดูธาตุธรรมสีต่างๆสายต่างๆทั้งขาวทั้งกลางทั้งดำกุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรม สาวเข้าไปอยู่ในสนามรบ นู่น แป๊บเดียว หมดเวลาแล้ว มันหมดเวลากันแล้ว นี่สาวถึงดวงกันแล้วหรือยังล่ะจ๊ะ หรือจวนละ นี่ท่านสาวกันไปอย่างนี้เนี่ยสาวอย่างสนุกสนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตนักบวชเนี่ยใช้มันให้เป็นเถอะ มันน่าสนุกสนานเบิกบานบุญบันเทิง มีทั้งความบริสุทธิ์ความสุขความรู้แจ้งอานุภาพอะไรต่างๆ เยอะแยะเลย ที่พอไปละเอียดขนาดนั้นเนี่ย จะถอยมาดูหยามก็ง่ายแหละ จะดูนิพพานภพสามโลกัน นิพพานถอดกายกามภพ รูปภพอรูปภพ โลกันเอาวัดระยะกันเลยมันสูงขนาดไหน ดูการเวียนว่ายตายเกิด ของสัตว์โลกที่อยู่ในวัฏฏะ เห็นผังที่เขามาบังคับ อยู่ใน นิพพานภพสามโลกัน บังคับคนละอย่าง เขาเซตโปรแกรมไว้อย่างไรเห็นโปรแกรมเมอร์ เนี่ยพูดต้นคิดโปรแกรมเมอร์ มันบาปศักดิ์สิทธิ์บังคับกันยังไงก็เห็นกันไปตลอด เห็นไหมจ๊ะ มันสนุก บวชแล้วสนุก ลาสิกขาอย่างมากก็ไปเบียดไปเบียดมันก็ขยิกขยัก มันก็ได้แค่ขยิกขยักกันนั่นเองก็มีลูกออกมา ก็เลี้ยงลูกยี่สิบปี ยี่สิบห้าปี ลูกดันมีหลานเลี้ยงหลานต่อ หมดเวลาไม่ได้รู้เรื่องเลยในตัวมีดวง มีกาย มีพระธรรมกาย มีวิชาธรรมกาย มีนิพพานภาษาโลกัน มีนิพพานในนิพพานโอ้อีกเยอะแยะเลย อยากรู้กันไหมจ๊ะ หรืออยากขยิกขยัก <laughs> ขยิกขยักมันก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไร หมูหมากาไก่มันก็ได้ มันทำได้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าที่ผ่านๆมาไม่เคย ทำไปลืม มันก็ไอ้แค่นั้น เพราะฉะนั้นหยุดนี่แหละสำเร็จสำคัญ ไม่ใช่หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างเดียวหยุดเป็นตัวสำคัญด้วย วันนี้วันดีนะลูกนะ ภาวนากันแล้ว แล้วก็วันคล้ายวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา อ่าหนึ่งร้อยสิบเก้าปี ท่านเป็นบุคคลสำคัญ ไม่ใช่ของโลกของโลกมันนิดเดียว ไม่ใช่ของจักรวาลเพราะท่านพูดว่า ตลอดนิพพานถอดกาย แสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลไม่มีใครรู้เรื่องปราบมารเลย แสดงถ้าไม่ใช่บุคคล ในระดับแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลหรือนิพพานถอดกาย มันเลยไปกว่านั้น ถ้าอยู่ในหมู่ในพวก พระลูกชายในลูกชายเนี่ยหลวงพ่อก็พูดได้ แต่ถ้าไปออกทีวีเดี๋ยวมันก็ลุยเอา มันก็พูดได้ อย่างนี้เพราะฉะนั้นของท่านมันเลยไปแล้ว วันนี้พระจันทร์สว่างในเวลากลางคืน ดวงอาทิตย์สว่างในเวลากลางวัน เราเป็นพระเป็นเณรก็ต้องสว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะลูกนะ ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้ดี เอากันจริงๆอย่างจังเลย อายุพรรษาเราก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว อย่าให้มันผ่านไปเฉยๆสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตนักบวชคือความแข็งแรงกับปลอดกังวล ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นักบวชต้องการตรงนี้เท่านั้นแหละแข็งแรง ปลอดกังวล คือไม่ชักศึกเข้าบ้านไม่เอาเรื่องขี้หมูขี้หมาเข้ามาไว้ในใจ ให้ใจใสๆมีแต่ดวงมีแต่กายมีแต่องค์พระ แล้วก็แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แค่นั้นแหละ เราจะทำความเพียรให้มันสะบั้นหาแหลกกันไปเลย ทั้งวันทั้งคืนหลับตื่นนั่งนอนยืนเดินทุกอิริยาบถ ทำให้มันเต็มที่ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้วันดี หลวงพ่อก็ ขออนุโมทนาสาธุการกับลูกทุกๆคน ที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมมากันอย่างดีตลอดหนึ่งพรรษาที่ผ่านมา และในวันนี้เป็นวันมหาปวารณาเราได้ปวารณาซึ่งกันและกันแล้ว ถ้าใครได้เห็นได้ยินหรือสงสัย ว่าเราจะประพฤติไม่ถูกต้องตามธรรมวินัยก็ให้ตักเตือนกันโดยธรรม ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรักและปรารถนาดี แล้วก็วันนี้เป็นวันดีครบหนึ่งร้อยสิบเก้าปี ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งความสว่างไสว ของลูกพระลูกเณรทุกๆรูปที่ได้ตั้งใจมาบวชกันอย่างดีในคราวนี้ ขอให้แข็งแรงให้ปลอดกังวลให้ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระเดชพระคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้นจงทุกประการเทอญ